กับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ผมและพรรคประชาชาติ ได้ขอให้ความเห็นชอบ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ตามที่ นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอ ท่านประธานที่เคารพครับ ประเทศไทยเราปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ถ้าเราอยู่ในสภาหรือในรัฐสภา เราก็จะมี สิ่งที่ผมถือนี่คือรัฐธรรมนูญ แล้วอีก เล่มหนึ่งหรือสองเล่มก็คือข้อบังคับ ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้น ก็คือ ระบอบรัฐสภา ระบอบรัฐสภา ของไทย เรามีสองสภา คือสภาวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร หน้าที่ของรัฐสภา ทุกคนทราบดีแต่ผมอาจจะเรียนทบทวนสักเล็กน้อย หน้าที่ของรัฐสภาก็คือมีหน้าที่ นิติบัญญัติ ก็คือมีหน้าที่ จัดทำกฎหมายเป็นเรื่องหลัก หน้าที่ของรัฐสภา มีหน้าที่ในการควบคุม การบริหารราชการแผ่นดิน การบริหารราชการแผ่นดิน หรือที่เรียกว่ารัฐบาล ใน รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ผู้มีหน้าที่ควบคุม เป็นหลัก ก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จำนวนห้าร้อยคน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนห้าร้อยคนเนี่ย เราถือ เสียงข้างมากโดยประมาณ การจะตั้งนายกรัฐมนตรี การจะถอดถอนคณะรัฐมนตรี ก็ใช้เสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็คือเสียงมากกว่าสองร้อยห้าสิบคน วันนี้ เจตจำนง ของแปดพรรคการเมือง โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือพรรคประชาชาติ เรามีเจตจำนง ที่จะ เสนอคุณพิธา เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเรามีทั้งหมด สามร้อย สิบสอง เสียง ซึ่งเสียงถือเป็นเสียงส่วนมาก หน้าที่ของรัฐสภา เรายังมีหน้าที่อื่นๆอีกมากเช่นการอนุมัติหรือการรับรอง บุคคลต่างๆโดยส่วนใหญ่นั้น จะไปอยู่ในหน้าที่ของวุฒิสภา ไม่ว่าจะเป็นตุลาการศาลปกครองปปช หรือองค์กรอิสระต่างๆท่านประธานที่เคารพครับ ในระบอบประชาธิปไตย เราถือเสียงส่วนมาก ระบอบประชาธิปไตย เป็นระบอบที่คนถูกปกครอง จะยอมรับ ผู้ปกครอง โดยการศรัทธา ระบอบประชาธิปไตย คนเป็นผู้ปกครอง ไม่ใช่คน มีทรัพย์สินมาก ไม่ใช่คนมีอำนาจมาก ไม่ใช่คน ที่จะใช้อำนาจ ไปข่มขืนหรือกดทับ ประชาชนให้เลือกตั้ง ดังนั้น เราจึงได้ยินว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง มีศักดิ์ศรี หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง มีความเท่ากัน วันนี้ ระบอบประชาธิปไตย เมื่อประชาชนมีความเข้าใจ เขาก็หวังว่า ปัญหาของชาติ ที่อยู่ในภาวะ ตกทุกข์ระทมของประชาชน ของคนส่วนใหญ่เนี่ย ควรจะแก้ด้วย ความเป็นประชาธิปไตย ควรแก้ด้วย การทำบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตย การเลือกตั้งที่ผ่านมา ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ถ้ามาดู ในการเลือกพรรคการเมืองเนี่ย ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ ได้เลือก พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ และพรรคทั้งแปดพรรคที่ไม่ขอเอ่ยก็ตามดีครับ เป็นจำนวนถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยหวังว่า พรรคการเมืองดังกล่าว เมื่อเรามารวมกัน ซึ่งในอนาคตเราไม่ได้มองว่าพรรคการเมือง ที่ไม่ได้มารวมกันนั้นจะไม่เป็นประชาธิปไตย แต่พรรคการเมือง ที่ไม่ได้มารวมกันนั้น เขาผ่านการบริหารประเทศ มาสี่ปี แต่ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี ผ่านการบริหารประเทศ มาถึง แปดปี ประเทศเรา มีความเหลื่อมล้ำ นี่คือนโยบายที่เราไปบอกประชาชน ประเทศไทย เรามีการรวยกระจุก เรามีการจนกระจาย เรามีการจนจนตาย ก็เพราะการบริหารประเทศ ที่ซ้ำเติม ก็คือระบบประชาธิปไตย ควรจะเป็นเสรีทุนเสรี กลับเป็นทุนผูกขาด มีการสัมปทาน มีการ คนรวยกลุ่มหนึ่ง มีความร่ำรวย และผลักภาระ ความยากไร้ ไปให้กับประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือรากเหง้า ผมเรียกว่ารากเหง้า ของความไม่เป็นประชาธิปไตย รากเหง้าของความไม่เป็นประชาธิปไตย ผมมองรวมๆ เกิดจากการ สี่รัฐ รัฐที่หนึ่ง คือรัฐประหาร รัฐที่สอง คือรัฐธรรมนูญ รัฐที่สาม คือรัฐสภา และรัฐที่สี่ คือรัฐบาล สิ่งต่างๆพวกนี้ในสี่รัฐ อย่างน้อยที่สุดแปดพรรคการเมือง เราไปบอกกับประชาชน เพราะเราเชื่อมั่นว่า ประชาชนนั้น คือเจ้าของอำนาจ ประชาชน ควรจะได้มีการเปลี่ยนแปลง ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เราจะมาเลือก นายกรัฐมนตรี ผมเคารพ ในมุมมองที่แตกต่าง ของทุกท่าน ที่พูดไป แต่การเลือกนายกรัฐมนตรี การเลือกตำแหน่งสำคัญของบ้านเมืองเนี่ย เราจะต้องไม่เลือกตามอำเภอใจ การไม่เลือกตามอำเภอใจนั้น ในรัฐธรรมนูญ ของปัจจุบัน มีบางคนอาจจะรับไม่รับรัฐธรรมนูญก็ตาม ได้วางหลัก การเลือก บุคคล ที่เป็นตำแหน่งสำคัญรวมทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เอาไว้ ในมาตรฐานคุณธรรม และมาตรฐาน ทั้งของ มาตรฐานประมวลจริยธรรม ของวุฒิสภา และประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประมวลจริยธรรม ที่ถือว่าสมาชิกฝ่าฝืน และเป็นความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็คือ ในหมวดอุดมการณ์หรือหมวดที่หนึ่ง ก็คือว่า ทั้งสมาโดยเฉพาะสมาชิกวุฒิสภา จะต้องยึดมั่น และทำลงไว้ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ส่วนในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็อยู่ในหมวดที่หนึ่งเหมือนกัน เขาบอกว่าสมาชิกและกรรมาธิการ จะต้องมีความจงรักภักดี และพิทักษ์ รักษาสถาบันของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในหมวด ที่จะเลือก คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี วุฒิสภา จะเขียนไว้ ในข้อที่ สามสิบ ท่านวุฒิสภาคงทราบดีอยู่แล้วว่าการพิจารณาสรรหากลั่นกรอง หรือจะแต่งตั้งบุคคลใด เข้าสู่ตำแหน่ง ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย จะต้องพิจารณาตามระบบคุณธรรม และคำนึงความประพฤติจริยธรรมของบุคคลดังกล่าว ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็เช่นกันครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เขาเขียนว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบ บุคคลที่จะดำรงตำแหน่งตามกฎหมาย จะต้องคำนึงถึงความรู้ความสามารถ และความประพฤติ ทางจริยธรรมของบุคคลดังกล่าว ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่า ทั้งสมาชิก ของรัฐสภาทั้งหมด เราต้องมีมาตรฐานเดียวกัน มาตรฐานเราถูกกำหนดไว้แล้ว ตามจริยธรรม วันนี้มีเพื่อนสมาชิก หลายท่าน ไปพูด เรื่องการแก้หนึ่งหนึ่งสอง ผมอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในชุดยี่สิบห้า ไม่เคยเห็นร่างกฎหมายฉบับนี้ เข้ามาในสภา ผมคิดว่าสภาผู้แทนราษฎร หรือรัฐสภา เราเต็มไปด้วยคนที่มีความรู้ความสามารถ เราเต็มไปด้วยคนที่มีความปราดเปรื่อง กฎหมายต่างๆ คงไม่ได้ให้ผ่านไปง่ายๆ แล้วในการรวมตัวกัน เพื่อจะเป็นรัฐบาลของประชาชนนั้น ทั้ง ยี่สิบสาม ข้อ เราก็ไม่มีข้อนี้ และที่สำคัญครับ ผมอาจจะเติบโตมาในสายการบังคับใช้กฎหมาย ผมเวลามีการสงสัย จะต้องมีการตรวจสอบ การสงสัย จะต้องมีการ ตรวจข้อเท็จจริง ก็คือต้องมีหลักฐาน ท่านประธานที่เคารพท่านทราบหรือไม่ว่า พรรคก้าวไกล ถ้าเขาจะตั้งพรรคการเมืองนั้น เขาจะต้องปฏิบัติตามพรบพรรคการเมือง ซึ่งพรรคการเมืองจะเขียนไว้เลยในมาตราสิบสี่ ในเรื่องข้อบังคับ จะต้องไม่มีลักษณะข้อที่หนึ่งเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และต้องไม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ เขาจดทะเบียนมาแล้ว และการจดทะเบียน ก็ผ่านหน่วยงานที่รองรับ วันนี้ปัญหาของประเทศ เกิดจากการที่ คน ไม่ยอมรับคน เมื่อคนไม่ยอมรับ เราก็จะใช้มุมมองเชิงความรู้สึก เชิงอำนาจนิยม ต้องยอมรับว่า สิ่งที่พรรคก้าวไกล ได้พูดได้เสนอ ปวงชนชาวไทย เขาได้ตัดสินใจเลือก แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าการเลือกเขาเป็นการเลือกที่บริสุทธิ์ นะ จนได้ มีสมาชิกมากที่สุด ดังนั้นผมจึงจะขอกราบวิงวอนครับ วันนี้เมื่อ เราจะเลือก ผู้ไปเป็นรัฐบาล รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน บทเฉพาะกาล ที่สั้นสว จะมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี ท่านเหลือเวลาอีกสิบเดือน ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านก็จะไม่มีอำนาจเลือก วันนี้เสียงของประชาชน ที่เขาต้องการจะเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องความเหลื่อมล้ำ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องความยากจน ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงเพื่อมีอนาคตที่ดีขึ้น เพราะเขาเชื่อมั่นว่า พรรคการเมือง โดยเฉพาะ พรรคที่ตั้งมาแล้ว ได้ทดลองบริหารประเทศมา สี่ปี ประชาชนยังมีความยากไร้ ประชาชนมีความยากลำบาก การกระจายถือครองที่ดินไม่มี มีคนกลุ่มหนึ่งร่ำรวย แต่ประชาชนมีความทุกข์ยาก การศึกษามีความแย่ พื้นที่ของพรรคประชาชาติอยู่ในสามจังหวัด เป็นพื้นที่ที่ยากจนที่สุด ทั้งที่เอางบประมาณไปประเคนมากที่สุด เพราะอะไร เพราะท่านมองความมั่นคงของรัฐ ความอยู่รอดของรัฐบาล อยู่ความเหนือความมั่นคงของมนุษย์ อยู่เหนือเจ้าของอำนาจอธิปไตย ดังนั้น ผมคิดว่า ถ้าท่านได้พิจารณาตามหลักจริยธรรม ถ้าท่านไปเลือก และเจตนาที่เลือก พรรคที่มีเสียงข้างน้อย มาปกครองพรรคที่มีเสียงข้างมากอันนั้นคือเผด็จการนะครับระบอบประชาธิปไตยเสียงข้างมากต้องเป็นใหญ่ดังนั้นผมจึงขอสนับสนุนและขอแสดงเหตุผลในการเลือกคุณพิธาครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านพลตำรวจเอกทวีนะครับ ต่อไปผมจะเรียนเชิญท่านชัยชนะเดชโดยโชนะครับประชาธิปัตย์นะครับ ก่อนจะหลังจากนั้น ผมจะอนุญาตให้ท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะ ใช้สิทธิพาดพิงนะครับที่จะ ชี้แจงในเรื่องนี้นะครับ ส่วนที่ท่านชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ มีประเด็น ที่ท่าน